นำเสนอในการบรรยายก่อนแล้วก็จบในช่วงท้ายของการจัดประชุมนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นเอกสารนะคะแล้วก็ เข้ามาเข้าร่วมในการประชุมนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะคะท่านสมพร ปัจฉิมเพชรนะคะจะมาเป็นประธานในการเปิดการประชุมในครั้งนี้ท่านที่กำลังทยอยเดินทางเข้ามานะคะ การประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมตามพระราชบัญญัติการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล 2562 การศึกษากับทางรายงานผู้แทนของบริษัทที่ปรึกษาซึ่งมีความเชี่ยวชาญมีความ รู้ทักษะในด้านต่างๆที่จะมานำเสนอมานำเรียนมาให้ข้อมูลให้รับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะต่างๆนะคะถ้าเกิดว่าท่านใดมีความประสงค์ที่อยากจะแลกเปลี่ยนข้อมูลข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะได้รับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะต่างๆที่เรียบร้อยนะคะก็จะมีการประมวลผลและก็สรุปผลความคิดเห็นที่ได้รับในวันนี้แล้วก็ปิดการประชุมในเวลา กำลังไปขยับรถนิดนึงนะคะเพราะว่าตอนนี้รถของท่านจอด
ผ่านการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งเพื่อเชื่อมโยงเศรษฐกิจทั้งในและต่างประเทศสอดคล้องกับมติรูปแบบโมเดลการพัฒนาการลงทุนภาคใต้เพื่อเชื่อมโยงการขนส่งระหว่างอ่าวไทยและ
ความเหมาะสมออกแบบเบื้องต้นประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมและวิเคราะห์รูปแบบโมเดลการพัฒนาการลงทุน โครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งเพื่อพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้เชื่อมโยงการขนส่งระหว่างอินเดียและเชื่อมโยงกับกลุ่มประเทศทางด้านมหาสมุทรแปซิฟิกรวมถึงการเชื่อมโยงกับพื้นที่ EC ในภาคตะวันออกของไทย ด้วยเหตุนี้นะครับรัฐบาลจึงเห็นว่า มีความจำเป็นในการพัฒนาโครงการแลนด์บริดจ์เพื่อทำให้ประเทศไทยอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญทั้งในด้านการผลิตและการคมนาคมขนส่งของเอเชียในอนาคต โดยกระทรวงคมนาคมนะครับจึงได้ให้มีการศึกษาความเหมาะสมนะครับการออกแบบเบื้องต้นรวมถึงการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมและวิเคราะห์รูปแบบโมเดลการพัฒนาการลงทุนของโครงการแลนด์บริดจ์นะครับซึ่งจะเป็นโครงการพัฒนาในด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งและท่าเรือฝั่งชุมพรนะครับซึ่งจะเป็นพื้นที่โครงการที่จะเชื่อมโยงกับมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับทางด้านตะวันออกของไทยและท่าเรือฝั่งระนองนะครับที่จะเชื่อมโยงกับมหาสมุทรอินเดียทางด้านฝั่งตะวันตกนะครับดังนั้นนะครับสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรนะครับหรือสนข.ท่าเรือบริเวณแหลมริ่วอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรขอเรียนเชิญครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง เรียนคณะผู้บริหารสำนักนโยบายและแผนการขนส่งและการจราจร หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่หน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชน พี่น้องประชาชน แล้วก็สื่อมวลชนทุกสาขาที่ได้มาร่วมกันรับฟังสวนในวันนี้ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดติดภารกิจในการเข้าเฝ้าจึงมอบหมายผมซึ่งเป็นผู้รักษาราชการแทนมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ว่าตามหลักธรรมาภิบาล นั่นคือการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ การรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ไม่ได้คิดเองเออเองแล้วมาทำโครงการในพื้นที่ แต่ที่ขอขอบคุณอย่างยิ่งครับ ผมมาเป็นรองผู้ว่าที่นี่เข้าปีที่ 6 ครับ ไปในเวทีรับฟังความคิดเห็นมาหลายสิบโครงการ โครงการวันนี้เป็นโครงการแรกที่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจ และมาร่วมรับฟังความคิดเห็นให้ข้อเสนอกันอย่างหนาแน่น นะครับแสดงถึงความห่วงใยแสดงความสนใจในโครงการในสิทธิในของท่านเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมอย่างยิ่ง บางโครงการผมไปเจ้าหน้าที่ผู้จัดมากกว่าประชาชนที่ไปให้รับฟังความคิดเห็น บางเวทีก็จัดเพื่อกันครบตามกระบวนการ แต่วันนี้ผมได้เห็นเวทีที่มันเกิดขึ้นในการรับฟังความคิดเห็นจริงๆก็ขอขอบคุณสื่อมวลชนครับที่พยายามที่ประชาสัมพันธ์ รณรงค์ให้ทุกคนมาร่วมกันจัดกิจกรรมในวันนี้อย่างต่อเนื่องนะครับความคิดในเรื่องแลนด์บริดจ์เนี่ยมันเกิดขึ้นจาก อาศัยในการขนถ่ายสินค้าทางเรือของโลก มันมีโอกาสขึ้นได้ โดยที่เราจะเชื่อมโยงสองมหาสมุทรเข้าหากัน เมื่อก่อนก็มีแนวความคิดในการเชื่อมโยงสองมหาสมุทรเข้าด้วยกันโดยการขุดคลอง แต่มันใช้ทุนมากไม่มีผลกระทบต่อความมั่นคงมาก วันนี้เราเลยเปลี่ยนว่าเราจะเชื่อมสองมหาสมุทรเช่นเดิม แต่เราจะใช้ระบบถนนมอเตอร์เวย์ระบบรถไฟ และผมได้ถามคุณสนข.เมื่อกี้ว่ามีระบบอุโมงค์ด้วยหรือไม่ในการศึกษาครั้งนี้ไม่มีระบบอุโมงค์แต่มีการพื้นที่สำหรับการทำอุโมงค์ในอนาคตด้วยหรือทางท่อในอนาคตด้วย เมื่อเป็นอย่างนี้นะครับ ผมไม่ได้หมายความว่า เรากำลังทำท่าเรือเพื่อแข่งกับสิงคโปร์ที่ช่องแคบมาลากา แต่เราจะเปิดทางเลือกใหม่ ที่ช่องแคบมาลากาที่มีความแออัดมีการจราจรที่หนาแน่นมีการปัญหาในการเดินเรือมากมายให้การเดินเรือต่อไปนี้ลดระยะเวลาลดระยะทางลดค่าใช้จ่ายโดยมาทางแลนด์บริดจ์ของเราที่จะเชื่อมระหว่างทะเลฝั่งอันตะวันออกไปสู่ฝั่งทะเล อันดามัน เพราะฉะนั้นเมื่อจะทำแลนด์บริดจ์ตรงนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องที่จะพูดกันวันนี้ ก็คือเรื่องของท่าเรือ มันต้องมีท่าเรือรองรับสองท่า ท่าฝั่งอ่าวไทยจากการศึกษาด้วยหลักการข้อมูลเหตุผลต่างๆแล้วจาก 11 ท่าเรือถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเห็นว่าท่าเรือแหลมริ่วเนี่ย แหลมริ่วอยู่ใกล้บ้านผมเนี่ย ผมนึกในใจว่า
ทางโครงการนะคะ ซึ่งก็จะมีผู้แทนของบริษัทที่ปรึกษา ที่จะ
ความเป็นมาของโครงการแลนด์บริดจ์ซึ่งการก่อสร้างพัฒนาท่าเทียบเรือเป็นหนึ่งในโครงการแลนด์บริดจ์อันนั้นนะ